ในส่วนของคลิปนี้นะคะ จะมาทำเป็นใบเสร็จซื้อค่ะโดยใบเสร็จซื้อเนี่ยเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องมีใบซื้อเชื่อก่อน ก็คือเราทำใบซื้อเชื่อไปตั้งแต่คลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถทำใบเสร็จซื้อได้เหมือนกับใบรับสินค้าเลยค่ะ เข้าไปที่ใบเสร็จซื้อค่ะ แล้วก็กดเพิ่มเอกสาร พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็เราจะทำเหมือนกับใบเสร็จรับสินค้าเลยค่ะ ถ้าเรามี ใบเสร็จอยู่แล้วเราก็สามารถ อินวอยซ์ อ้างอิงได้จากครั้งที่แล้วที่เราทำเอาไว้ นี่นะคะ ก็กดเลือกได้เลยค่ะ ก็จะเป็นยอดของใบที่เราทำเมื่อคลิปที่แล้วค่ะ ในส่วนของใบเสร็จซื้อเราสามารถ ใส่เป็นส่วนลดเงินสดได้ตรงนี้นะคะ แต่กรณีที่เกิดว่าเราจ่ายเร็วร้านให้ส่วนลดเรา เราก็สามารถใส่ส่วนลดตรงนี้ได้ค่ะ จะลองใส่สัก สองเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนลด ก็จะได้เป็นส่วนลด สามสิบ บาท จาก หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นรายการใบเสร็จซื้อยอด หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ